ลงคลิปประมาณนี้
สวัสดีครับ ครัวบ่าวชานบ้านเมืองเตยครับ พ้อกันอีกคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ เฮ็ดกับข้าว ช่วง สีสวยๆแหน่จักหน่อย สี่ห้าโมงครับ ข้าวเช้าเด้อพี่น้องข้าวเช้าสี่ห้าโมงนี่ล่ะเฮ็ดงานเขากันแล้ว เชฟโต้งก็ซื้อวัตถุดิบมาแล้วตำเรียบร้อยเครื่อง เฮ็ดหยังกินมื้อนี้เชฟโต้ง
อ่อมไก่ใส่หน่อไม้
อ่อมไก่ใส่หน่อไม้หยัง
หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มครับพี่น้องแกง แกงอ่อมไก่ใส่หน่อไม้ดอง เมนู แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มล่ะพี่น้องเอ้ย ตำเครื่องเรียบร้อยแล้ว ยกมือจอยตำละเอียดเรียบร้อยครับพี่น้อง ตักไปใส่แล้ว เอาคือใส่สำนัน
อืม
เนี่ยคือใส่สำนัน
บ่อันนี้ตักแบ่งบ่
ตักแบ่งออก
อืม
ลองหมอบ่ขึ้นจังได
หม้อนึง
เอาคือได้แบ่งไว้
อัน ตำเพื่อเมนูมื้อแลง
โอ้ตำเพื่อมื้อแลง ได้หยังกินเมนูมื้อแลง ทายอยู่บ่ให้ทายอยู่บ่เมนูมื้อแลงเนี่ย
อ่อมเนี่ยอ่อมเนี่ย
โอ้อ่อมเนื้อมันคือได้อ่อมเนื้อคือว่าบ่มีเนื้อซั่นน่ะ
อ่อมอ่อมเศษเนื้อ
โอ้เนื้อเสียดโอ้บ่มีแต่หมูติ
อืม
นี่ครับพี่น้อง
ตาย
ตลาดก็ของเริ่มน้อยแล้วพี่น้องเอ้ยโควิดเป็นพิษเป็นเหตุ
ผักบ่ถึง
ของก็บ่ค่อยมีผักก็
โล่งเลยแหละตลาด
อยากหน่อยๆเนี่ยของในตลาดก็เริ่มบ่มีแล้วพี่น้องขาดตลาดช่วงนี้ ของก็อาจสิแพงขึ้นแหน่จักหน่อย ก็บ่เป็นหยังก็ดีกว่า ซื้อเขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จมาครับพี่น้อง มันปลอดภัยกว่าเรารู้ว่าวัตถุดิบมาจากไสเฮ็ด สะอาดปลอดภัยมันก็กินแซ่บ
เอาขึ้นเครื่อง
เราก็ปรุงถูกปากเจ้าของพร้อม
ยังบ่
นี่นะครับพี่น้องวัตถุดิบเราก็มี หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง
เอาวันสุกร์นี่เรื่อง
หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองนั่นเอง
เรื่องเสียบ
ล้างมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องต้องล้างเด้อผู้ใดไปซื้ออยู่ตลาด
เสียบเอาไว้ให้ที่เรา
บ่
หน่อไม้ส้มเราต้องเอามาล้างจักสองสามน้ำมันสิส้มโพดครับพี่น้องคันบ่ล้าง
บ่าวซ่านลืมเสียบอัน ลืมเสียบปลั๊กหม้อข้าวข้าวฮอดบ่สุก
มื้อนี้ก็หุงข้าวก็ลืม <laughs> ลืมกดหม้อบ่ โอ้ยเฮ็ดงานเมื่อยเนาะเฮ็ดจั่งใด หลงๆลืมๆเป็นธรรมดาล่ะพี่น้อง เมื่อยๆมาย่างขึ้นมาหุงข้าวก็เลยลืมกดหม้อมันหยัง พอดีละข้าวกับข้าวก็เฮ็ดแล้วข้าวก็ที่ไข่สุกแหน่จักหน่อยแล้ว เอาละมาเชฟโต้งทางนั้น โอ้เฮ็ดเทิงครับพี่น้องมื้อนี้ เมื่อยมาเบิ่งทางหม้อเฮา นี่ครับนี่หม้อข้าว หม้อข้าวลืมลืมกดครับพี่น้อง <laughs> น้ำยังคือเก่าหุงไปแต่โดนๆแล้วล่ะลืมกดอืมนี่ นี่ นี่ครับเริ่ม ผัดเครื่องบ่เสียบโอ้เครื่องเขา เอาซ้ำนี่บ่เครื่องเขา
ใช้ใช้ตรงนี้ก็อยู่เอาน้ำมาเติมยืมกันนั่น
ไล่ไปในมือนี่ ไล่ไปในมือนี่ โอ้ ครับ
เอ้ย
มุมครัวได้พี่น้องมุมครัว มุมครัวครัวบ่าวชานนี่ครับพี่น้อง อยู่ดาดฟ้าสั้นบนสุดของตึกมองเฮ็ดงานนี่แหละครับ เพราะว่ามันเป็นตึก เฮ็ดงานแล้วก็มีห้องอยู่ข้างบนเฮ็ดงานแค่สองชั้นข้างล่างครับพี่น้อง ก็ห้องอยู่ข้างบนฮอด มีฮอดทั้งหมดสี่ชั้นหมดแล้ว อยู่สองชั้นแล้วก็รวมกับดาดฟ้าก็ชั้นที่ห้าพอดี นี่ครับ เก็บตรง กำลังที่เอาไก่ลงขัวลงผัด ใส่เครื่องเขา เครื่องเขากับมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เหมือนเดิม
แต่มือนี้ไม่ได้ใส่ กระเทียมเนาะ
ใส่
ใส่อยู่คือว่าเห็นห้อยกระเทียม
อืมอยู่ว่าบ่เห็นดอก
อ๋อใส่ละ อ๋อไม่เห็นครับพี่น้อง
กระเทียมหน่อยกระเทียมหน่อย
โอ้หอมเครื่องเลยเด้อพี่น้องเลย นี่ครับผัด มันสีสุกๆจังหน่อยเครื่องหอมๆเหมือนเขาเครื่องสักหน่อยเขาก็เติมน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เติมน้ำแล้วก็เขาปิดฝาหม้อไว้ครับพี่น้อง
ส่งที่เครื่องหน่อยเลย
อืม ปิดตรงว่ามันเครื่องหน่อย
แม่นบ่
ลงอีก ลงอีกลงอีก อืม นี่ห่อไว้มีแรงเด้อเสียบตรงมันมาเป็นที่ออมเนื้อกัน
เอาไปเสพเนี่ย
ออมเนื้อเสียด อืม ผักซี่อยู่บ่ผักซี่ลาวอยู่บ่
คือใช้ เอ้ยถ้าเกี่ยนคนนี้ไม่ได้ใช้ได้ตัวนี้
หมอออมเสียดเนื้อไหม
เอ้ยนั่นแหละตอนนั้น
อืม นี่ไม่ได้ใส่ผักซี่แล้วพี่น้องอันนี้ใส่แต่นี่แหละครับ
นี่อันนี้ใส่ซีที
ที่กิน ที่กินอยู่บ่ ชีป้อมบ่ผักหอมป้อมบ่
อืม
อ๋อเอาเก็บตรงพัด อืม นี่สวยๆหน่อยเนาะมันหาโมงบ่ หาแล้วบ่ หาโมงแล้ว
หามุง
หาโมงสิบเก้าแล้วพี่น้อง เราสิเฮ็ดแล้วก็ประมาณ คนละเกือบเที่ยงหมดแล้วพี่น้อง พาเขาน้ำพาเขาสุกน้ำ สุกไปอยู่ดอกมั้งเขาก็ได้ พอถึงชั่วโมงกับสุก นี่นะครับ ผัดแต่มัน เครื่องหอมสุกสำใดสำหนึ่งก่อนเด้อพี่น้อง
อ๋อ อืม
เราค่อยเติมน้ำ
ไก่สุกมันต้องบ่ข้าว
อืม เชฟเพิ่นว่ามันไก่มันสุกมันจังบ่คาว
ถ้ามีเหล้าขาวเหยาะจักหน่อยนึงนะ
นี่ว่าสร้างว่าเนี่ย
ขาเสียเลยล่ะนี่
อย่างคือต้องเราขาวเยาะคือบ่จังคือบ่กินไปโลด
ฮะ
จังบ่คาวเจ้าของ
จักผู้เฒ่าเขาเจ้าพาเฮ็ด
อืม มันบ่แม่นดอกเกียง เกียงไก่ของบ่ใส่ดอก โอ้ เอาละครับพี่น้องมาต่อกัน เมื่อกี้นี่เกิดขอผิดพลาดทางเทคนิค <laughs>
หาเพิ่นจะช้า
หาจะข้าวครับพี่น้องเอาน้ำใส่แล้วเด้อพี่น้อง เสียบตรงเอา
ขวบมันแห้งแล้ว
น้ำใส่แล้วหัวมันแห้งแล้วก็น้ำใส่ครับพี่น้องให้มัน แห้งๆหอมๆน้ำใส่นี่เป็นตะกินมาพี่น้อง หาจะข้าวถามันสุกหมดละพี่น้องเอ้ย เขาห้องกับกำลัง โอ้ยพอดีแหละ
พอดี
เลี้ยวก็เกือบสุกพอดีพอดีแหละ นั่งถาจักหน่อย หาจักสิบนาทีก็สิได้กินอยู่ดอกมั้งพี่น้อง ไว้มาทางนี้ครับ นี่เด้อพี่น้อง กุเครื่องปรุง นี่ผักเขา แล้วน้ำไม่สมนะพี่น้อง ล่างแล้วเด้อนี่โมเมนต์บ่ล่างเด้อใส่ถุงมาคือล่างมาจากพุ่นละ ชั้นข้างล่างพุ่นละล่างมาจากอ่างมันมีอ่างล่างหาบอยู่
ล้างมือดีๆเด้อช่วง
ครับพี่น้อง
เฮ็ดหยัง เสร็จแล้ว มึงไปตลาดมามึงล้างมือเด้อ
อืม
มา เห็นว่าเขาติดกันมาเปิดกันเขาติดกันนี่ตลาดนี่
อืม นี่ครับ เทียบสั้น ยกโผด้วยเทียบสั้นอืม เออถ่ายรูปปกเนี่ยฮะ ถ่ายรูปไม่บ้างไง
ตลาดตลาดเงียบกิ๊บเลยบ่
เนี่ยปิด
ว่าบ่มีของขาย
มีของใครแล้วเขาติดโควิดกันเนาะเฮ้ย
เอาเขาติดอยู่ในตลาดนี่วะ
เออ
มีคนได้ข่าวมีคนติดโควิดมาสั่นครับพี่น้อง เอาในตลาด เทียบตวงต้องกำซับเทียบตวงแล้วเนี่ยนี่
นี่ใช่ไหมเงียบกว่าตลาด
ล้างมือล้างอย่างเด้อเสียบ
ล้างล้างอยู่ ล้างอยู่มาแต่ตลาดก็ล้างอยู่
ตลาดมากก็ล้างทำความสะอาดมือให้เรียบร้อย เฮานี่เข้าเซเว่นนี่เฮาล้างกลับมาเฮายังล้างอยู่เด้ กลับมาเฮาล้างมือก่อนถือของถือหยังขึ้นมาก็ล้างทุกเปีย ปวดเสียงหมอเขาปวด อืม
เบิ่งเด้อ
นี่ได้เสียบ
คือบ่กดง่ายแต่ว่ามื้อนี้
หายิงข้าวเนาะ หาจะข้าวเด้อพี่น้อง
มาว่าง
ฮะพี่น้องสุกแล้วบัดนี้ เดือดบบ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 แล้ว สุกคักแล้วพี่น้อง ทำไมสมลงเสียบต้ง อืมทำไมสมลงก่อนเด้อพี่น้องไปปรุงเด้อนี่เด้อ
ล้างแล้วเด้นี่
ล้างแล้วมันว่าอืม มีการชิมเบิ่งบ่ว่ามันสมบ่สมต้องชิมเนาะ
สมบ่
อืม
คือสมพอดี
พอดีพอดี พอดีแหละ บ่สมหลายครับพี่น้อง ผู้ใดมักสมหลายก็อย่าอย่าล้างคัก ล้างน้อยๆอืมเอาลง
ว่ายุ่งมันคือฮ้อนแท้ล่ะนี่
เอาพี่น้องเอา หน่อไม้ส้มลงเด้อพี่น้องไฟปรุงเด้อ ขันปรุงกวนมันสิจืดจาง อืม ปิดฝาถ้าหน่อไม้ส้มสุกเนาะ
อืม
นี่เลยตีเดี๋ยวนี้หามันสุกก่อนเนี่ย เสียบตรงว่าใจห้อนมันปรุงเลย
อืมมันกำลังเดือดพอดี
พอดีเข้าสุกเรียบตรงทาทา ถ้าเข้า ทาเข้าน้ำเอาปิดฝาไปสิตรง ฝาเข้าไปใส่
บ่เดือดสด
อื อ่ามันสุกจะข้าวก่อนหน่อไม้ส้มเราค่อยปรุงก็ได้ ถ้าเปิดดูลายเขา <laughs> ยันบ่ได้กินบ่
เพราะว่ามันเสียงอ
เทียบีตรงเปิดเบิ่งว่าหมอมีปัญหาบ่คือดังธรรมดาละหมอเขาเนาะมันก็ดังแนวนี้แหละ มันดังนี่น้ำหูอันหูระบายอากาศมันน่ะ
เนี่ยเนี่ยให้แต่อันถ้าปิดปากมาบ่เจียวบ่ให้บ่
อืม หาปิดปากนี่
จะกล้องอ่ะ
เอาเอาเอา
สิขายได้หรือยัง
หยิบแน่มึงงั้น
สิเปิดร้านขายได้หรือยังนี่
น้ำแขนน้ำคืนให้ไปน้ำแขน
อืมเสียบ
กิน กินที่คุณเคย
มันเห็นบ่ใน TikTok เขาเจ้าเฮ็ดนั่น
เฮ็ดเนี่ย
เราย่างมาเรา
อย่าไปเกลียด
หมุนหมุนขวดออกเราหายลงปากเลย
อะไรอะไรเสียก่อน
ใส่ขาดแล้วเนี่ย
เราหายลงปากเลยแล้วเราก็หายแล้วเราก็ปิดฝาไว้คือเก่าเราก็ย่างเซ้ยเลย อุ้ยว่า คนสติบ่ดีคือใดบ่พี่น้อง
มันก็สิเท่านั้นตัว
อืม จังได๋ลังว่ากินเจลแอลกอฮอล์นี่ เราขาดแอลกอฮอล์บ่
แอลกอฮอล์
เอาบ่เทียบโต๊ะ เดือดเดือด อ้าว
แอลกอฮอล์ในร่างกาย
ไม่สุกคักดอกกำลังดี ไม่สุกคักแต่ว่าปรุงเลยเสียบตรง ปรุงเลยปรุงเลย พอดีมันสิสุกไปนำกัน อืม พี่น้อง มุมบนเด้อมื้อนี้ถ่ายมุมบน เพราะว่า ปลั๊กมีปลั๊กเดียวพี่น้อง ทั้งเสียบหม้อข้าวทั้งเสียบกระทะสายมันบ่ถึงกัน ผงนัวครับพี่น้อง ช้อนครึ่ง อีโอโอเสียบแหน่จักหน่อย
ตายแล้วที่มาแล้วมันก็เถียบก็ได้หดน้ำเลย
แต่ดิบหมดแล้ว
อืม นะ
ชูรสหนึ่งช้อนโอ้รสดีหนึ่งช้อน
รสดีรสดีหนึ่งช้อน นี่ครับพี่น้องบ่ต้องคนยากตักยายเอา
นี่
รสดีหนึ่งช้อนน้ำปลา บวกลงไปเลย
ตามใจชอบ
ดวกข้างในแล้วมันสิเข้มเสียบตรง
สิ่งที่ขาดบ่ได้
โอ้ โอ้เสียบตรง อย่างน้อยไม่สุ่มกับเส้นน้ำตาลเนี่ย
มันต้องออกสมๆหวานๆ
โอ้เสียบตรงเอ้ยอย่างน้อยไม่สุ่มกับเส้นน้ำตาล เสียบน้ำตาลเขา
อืมไผน้อยสิมาหา
นี่ครับพี่น้อง บ่มาดอกบ่มีให้มาดอกเสียบตรงสอนส้นกันซื่อๆเอาละบ่ซิมละบ่ ใส่เบิ่ง เป็นจังได เป็นหยังคือใส่หัวงึกๆห้อยคือว่าเอารส
จิ้มเบิ่ง
รสชาติปากเจ้าของเป็นจังไดมันเป็นจังได
จืดเนี่ย
จืดแนวใด
หรือหรือว่ามันบ่ถึงหม่องอันนี้บ่ฮึ
เกลือใส่ละบ่เกลือ
ใส่แล้ว
ใส่หน่อยนึงบ่มันเป็นโควิดบ่เนาะบัดนี้
โอ้ยบัว
บ่กล้าซิมซ้อนเดียวกันเด้นี่ เอาซ้อนไว้มึงกันนะเก็บตก อืม ซิมซ้อนไผซ้อนมันครับเพื่อความชัวร์
จาง
เห็นบ่
จางจาง
เห็นบ่
น้ำปลาอีกหน่อย ใส่น้ำปลาอีกสักหน่อยนึง จางครับพี่น้องจาง ที่จานด้วยมั้ย โอ้โอเค โอเคแล้ว คนก่อนจังหน่อยพี่น้อง ใส่ละผักเข้า ลงเลยหน่อไม้ส้มเขาสุกแล้ว พอดีสุก คนบัวทัวอยู่สดล่ะ เดี๋ยวก็ว่าเข้มเลยพอดีป่ะ ว่ามันพอดีหรอเว้ย โอ้พอดีแล้วเทียบตวงกับผักมาแล้วนี่ นี่ครับ นะผักลงเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง
เอาให้ผักลงสิเปื่อยๆเป็นไง
ยีเปื่อยๆเลยแบบเนื้อเปื่อยอยู่ได้เลย เอาผักลงพี่น้อง กดผักลงแล้วผักเข้ากับมีผักหอมครับต้นหอม ผักอีตู หรือ ใบแมงลักนั่นเอง หอม
มาครับมาครับ
อ๋อ เรียกสมาชิกดาวเสียกตวง นี่ครับพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องมาเด้อกินข้าวผู้ใดท่านได้กินข้าว ข้าวเที่ยงก็ดีข้าวเช้าก็ดีอันนี้ข้าวเช้าเด้อครับพี่น้อง
กินไหม
อันนี้เฮากับ
ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงกิน
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง ที่เก่าเมนูเคยเฮ็ดนั่นแหละ ง่ายๆสบายๆ
ก็ไปตักมาหิ้งมาดี มือว่าง
ผู้ใด อยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดกินนำเด้อพี่น้องเบิ่งสูตรเอา ผู้ใดฮู้สูตรแล้วก็เฮ็ดเลยล่ะว่าบ่ต้องเบิ่งก็ได้
ไปล้างดีๆมือเห็นไหมมือนี่เต็มไปหมดเห็นไหมมือ
เอามื้อนี้ก็ฝากไว้คือเก่าแล้วครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าล่ะ
ตัวก็ใส่อยู่ในตัว นี่ล้างมือ
ช่องครัวบ่าวชานบ้านเมืองเตยครับพี่น้อง
ล้างก็ถุงล้างอย่างนี้
ฝากช่องน้อยๆไว้ในหัวใจด้วยนะเด้
ขอบคุณครับบ่
ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
ดูปลาที่หั่นเต็มปลาก็ได้
สวัสดีครับ